ผ่อนบ้านยังไงให้หมดภายใน 7 ปีในรูปแบบของมนุษย์เงินเดือนนะครับวันนี้ผมมีประสบการณ์ตัวหนึ่งที่ผมทำเองและผมเอามาแชร์กับทุกคนนะครับซึ่งผมก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกับพวกท่านนะครับก็คือยังกินเงินเดือนอยู่นะครับก็ยังได้เงินเดือนได้โบนัสได้สวัสดิการต่างๆนะครับแต่ นะครับผมไปกู้บ้านมาเนี่ยในระยะเวลา 30 ปี ซึ่งผ่อนตกอย่างน้อยตอนเริ่มต้นเนี่ยเดือนประมาณ 20,000 บาทนะครับแต่ผมใช้เวลาแค่ 7 ปีในการผ่อนหมดผมทำอย่างไรผมมีหลักการเดียวง่ายๆเลยครับคือผมใช้คำว่าช่างแม่ง คำว่าช่างแม่งนี่คือดูจะหยาบคายแต่จริงๆแล้วเวลาเราพูดกับตัวเองในหัวสมองเนี่ยมันเป็นคำที่มันชะงักความต้องการของคุณได้อย่างชะงักงัน ช่างแม่งคืออะไร เวลาผมเปิดไปเจอโลกโซเชียลเหมือนกับทุกท่านนะครับผมก็เจอเหมือนทุกท่านเพื่อนไปทะเล ผมอยากไปผมอยากกินกุ้งตัวใหญ่ๆผมอยากกินปูตัวใหญ่ๆในตอนที่ผมยังผ่อนบ้านอยู่แต่ผมจะคิดในใจว่า ถ้าผมยังต้องจ่ายค่าผ่อนบ้านเดือนหนึ่ง 20,000 บาทแล้วดอกเบี้ยของบ้านนั้นเราก็รู้อยู่ว่าก็มีมูลค่าที่ค่อนข้างสูงเพราะมันเป็นก้อนใหญ่ คุณผ่อน 20,000 ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับหรือหมื่นต้นๆหรืออยู่ในช่วงนี้มันอยู่ที่สัญญาหรือ condition ที่คุณทำกับเขานะครับ เวลาที่ผมจะไปใช้จ่ายพวกนี้ผมจะคิดเสมอเลยว่า ถ้าเรายังผ่อนไม่หมด เราจะต้องเสียเงินก้อนนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้กับธนาคารเพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกวิธีทางที่จะทำให้เงินก้อนนี้ของเราหมดเร็วที่สุดนะครับมีคนถามผมว่าทำยังไงหมดมีวิธีเคล็ดลับอะไรไหมผมบอกได้คุณคำเดียวครับไม่มี คุณหน้าที่ของคุณคือหาเงินมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็คือใส่ไปใน ต้นของบ้านมากที่สุดเพราะว่าหลักการของบ้านก็คือเงินกู้บ้านก็คือ ลดต้นลดดอกก็คือต้นน้อยลงดอกก็จะน้อยลงไม่มีทางลัด ทางลัดเดียวก็คือคุณต้องลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในชีวิตคุณออกให้มากที่สุดนะครับแล้วเอาเงินที่มีมาลงกับบ้านถ้าคุณถามว่าเอ๊ะถ้าไม่มาโปะบ้านให้หมดฉันเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นได้ไหมได้ถ้าคุณไปเทียบดูแล้วการลงทุนแบบที่1 2 3คุณ ได้ดอกเบี้ยชนะดอกเบี้ยที่คุณจะต้องเสียกับดอกเบี้ยบ้าน ฟังนะครับคุณบอกคุณมีเงินเนี่ยแทนที่คุณจะโปะบ้านหมดคุณบอกเสียโอกาสทางการเงินนะครับเอาเงินเนี่ยไปลงทุนทำอย่างอื่นได้ไหมได้ครับถ้าเงินที่คุณไปลงทุนมันได้ดอกเบี้ยมากกว่าที่คุณจะต้องเสียดอกเบี้ยบ้าน นะครับผมใช้คำว่าช่างแม่ง เวลาผมเปิดไปเจอเพื่อนซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันเวลาเพื่อนซื้อรถ ใหม่ๆเวลาเพื่อนไปเที่ยวต่างประเทศแบบทุก3เดือน นะครับเวลาที่เพื่อน ซื้อรองเท้าใหม่ๆซื้อเสื้อใหม่ๆซื้ออุปกรณ์อะไรใหม่ๆเข้าบ้าน นะครับเราต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งพอไม่อ่อนแอไม่พ่ายแพ้กับกิเลสวัตถุพวกนี้เพราะอะไรครับเป็นมานักต่อนักแล้วบางคนมองว่าไม่เห็นมีอะไรเลยนิดหน่อย500พันเดียวเองแต่คุณรู้ไหมครับในการที่คุณช้อปปิ้งผ่านออนไลน์เนี่ยแค่คุณคิดว่าไม่เท่าไหร่เนี่ยบางครั้งเนี่ยพอไปรวมๆแต่ละเดือนแล้วมันเยอะมากนะครับยิ่งในช่วงนี้เนี่ยยุคที่ Delivery ง่ายสั่งคลิกเดียวมี flash sale นะครับลดทุกเดือนเป็นช่วงเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่บางครั้งของที่ไม่จำเป็นเราก็รู้สึกว่ามันจำเป็นขึ้นมาทันทีถ้าเราอยากได้เราจะพยายามหาเหตุผลมาประกอบกับของสิ่งนั้นทันทีว่าของมันต้องมี ไอ้นี่มันต้องมีไอ้นั่นมันต้องมีสุดท้ายเงินคุณถูกไปกระจัดกระจายอยู่กับสิ่งพวกนั้นหมด แทนที่คุณจะรวบรวมเงินมาพอยกับวัตถุประสงค์หลักของชีวิตพอคุณผ่อนบ้านหมดคุณจะรู้เลยว่าอิสรภาพทางการเงินคุณจะมาทันทีเลย คือคุณจะมีไอเดียที่คุณจะคิดทำอะไรขึ้นมาทันทีเลยคุณอยากจะ ส่งลูกไปเรียนพิเศษที่มันดีขึ้นกว่านี้คุณอยากจะตกแต่งบ้านหรือตอนนี้คุณอยากจะซื้อรถใหม่คุณก็สามารถทำได้โดยที่คุณไม่ต้องกังวลใจ รวมถึงความรู้สึกอึดอัดในใจลึกๆของคุณเวลาที่คุณจะต้อง ตื่นไปทำอะไรบางอย่างในแต่ละวัน นะครับก็ขอฝากไว้เวลาเราเปิดไปเจอโซเชียลเราเปิดไปเจอในโลกที่วัตถุนิยมเต็มไปหมดเลยและเรายังไม่มีความอดทนเพียงพอทุกครั้งที่เราจะคลิกซื้ออะไรทุกครั้งที่เราจะจ่ายเงินอะไรออกไปเบี้ยบ้ายรายทางในขณะที่เรากำลังผ่อนบ้านอยู่ใช้คำคนเดียวครับช่างแม่ง ผมทำแบบนี้ เปิดมาเจออะไรใครซื้ออะไรผมยินดีเลยแล้วก็ช่างแม่งช่างแม่งช่างแม่งเก็บเอาเงินโปะเข้าใช้ธนาคารใช้ธนาคารใช้ธนาคารหมด โบนัสออกโปะเข้าธนาคารโปะเข้าธนาคารหมดแล้วเราจะเห็นวันหนึ่งที่หนี้มันลดลงไปลดลงไปกำลังใจเราจะมา แต่บางคนจะคิดว่าก็อย่าไปสนใจเลยผ่อนไปเถอะ 20-30 ปียังมีเวลาก็เราเนี่ยเหมือนเรากู้ได้แล้วแล้วคุณก็จ่ายไปนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นคุณก็คิดไปเถอะว่าคุณก็ต้องเป็นหนี้ธนาคารไปตลอดชีวิตนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเพื่อเอาชนะใจตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่าอิสรภาพทางการเงินจริงๆมันได้มาโดยที่คุณไม่ต้องไปทำธุรกิจ อะไรเลยที่คุณจะต้องออกไปนอกระบบแล้วคุณต้องการหาเงินมาเยอะๆต่อให้คุณหาเงินมาเยอะเท่าไหร่แต่ในเมื่อกิเลสขั้นพื้นฐานคุณยังไม่สามารถที่จะปลงได้ผมเชื่อว่าเงินก้อนนั้นมันก็จะถูกออกข้างๆเหมือนตุ่มน้ำที่มันรั่วแล้วนั่นเองนะครับเป็นวิธีการอย่าเรียกว่าเป็นเคล็ดลับเลยครับมันไม่ใช่เคล็ดลับมันก็คือวิธีการทั่วไปปกติซึ่งอยากมาฝากเพื่อนๆไว้ว่าทุกครั้งที่เราจะใช้จ่ายเงินอะไรออกไปในขณะที่เราต้องผ่อนบ้านขอให้เราคิดเสมอว่าดอกเบี้ยมันรันทุกวัน คุณจะเอาเงินไปทำอะไร คุณต้องคิดถึงว่ามันจะต้องได้ดอกผลมากกว่าดอกเบี้ยบ้านที่เราจ่ายออกไปแล้วผมเชื่อว่าบางคนนี่ผ่อนได้หมดเร็วกว่าผมอีกนะครับผมนิษณากิจทองคำเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝากกันสำหรับคนที่กำลังผ่อนบ้านอยู่ในตอนนี้แล้วต้องการให้บ้านหมดเร็วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ